ช่วงถัดมานี้คุณจีก็จะพูดถึง competitive advantage นะครับ หรือความได้เปรียบในการแข่งขัน ประมาณช่วงนาทีที่ สามสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ครับ คุณจีท่านก็บอกว่าในฐานะที่เป็น เอช อาร์ เนี่ยท่านต้องเข้าใจ สาม สิ่งนะครับสำหรับตัวองค์กรท่านเองเนี่ยข้อแรกก็คือ positioning ก็คือตำแหน่งขององค์กรเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งในตลาดตำแหน่งในใจลูกค้า positioning ต่างๆครับ ถัดมาข้อที่ สอง proposition นะครับคำนี้อาจจะฟังยากดูสักหน่อยนะครับ แต่มันเป็นข้อเสนอนะครับ หรือจุดนำเสนออย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างประโยค แล้วก็อธิบายคำศัพท์เพิ่มเติมในหน้าถัดไปนะครับ ถัดมาที่เราต้องถามตัวเราเองว่าองค์กรเรามี core skills อยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือ skills หลักๆนะครับ แล้วก็ core skill เหล่านั้นเนี่ยมีความเข้มแข็งแข็งแรงมากน้อยยังไงนะครับ ถ้าเรายกตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ ก็คือ Starbucks นั่นเองนะครับ core ของเขาก็คืออะไร ก็คือ coffee หรือกาแฟ core ของเขาก็คืออยู่ที่ barista นะฮะ หรือว่าผู้ที่ชงกาแฟปรุงกาแฟออกมาให้เราดื่มนั่นเองนะครับ ก็คือจะสังเกตได้ว่าบาริสต้าของ Starbucks เนี่ยก็จะมี character แบบที่เขา train มานะฮะ เช่นพยายามจะทำความรู้จักชื่อคนพยายามจะ personalization อะไรต่างๆนะฮะ ก็เป็นทางสำนัก Starbucks เขา train มาอย่างนั้น เพื่อที่ให้แตกต่าง ให้มีบรรยากาศ มี customer experience แตกต่างจากร้านกาแฟทั่วๆไปนะฮะท่านอาจจะสังเกตได้ไปนั่งอยู่ใน Starbucks เนี่ยนานแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่มีใครมาขับไล่หรือว่าพนักงานไม่มามองตาสบตาท่านบอกเออรีบลุกไปเร็วๆหน่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็น atmosphere บรรยากาศที่น่านั่งของ Starbucks นะครับ ที่เขา train พนักงานมาที่เป็น core ของเขานะครับ แล้วองค์กรของเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือ สองสิ่งมีที่คุณจี๊ดเรียกว่า preserve the core นะฮะ preserve ก็คือพยายามสงวนเอาไว้นะฮะให้มันทรงคุณค่าไว้ในแบบดั้งเดิมที่เรา intend ที่เราอยากจะให้มันเป็นนะครับ อันนี้ก็คือ preserve เอาไว้นะครับ แล้วก็สร้างนะครับ ความได้เปรียบในการแข่งขันใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะฮะ ก็คือสร้าง competitive advantages นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับ ก็คือ create atmosphere so that people stay very competitive คือหมายความว่าก็คือเราต้องสร้างบรรยากาศให้เกิดการแข่งขันด้วยนะครับสำหรับคนทำงานของเราเอง ทั้งแข่งขันภายในข้างในเรากันเอง แล้วก็แข่งขันกับองค์กรข้างนอกหรือคู่แข่งอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้เสริมเข้าไปแล้วกันนะครับ เป็นที่ผมได้รับรู้มาของตัวผมเองไม่ได้ คุณจีท่านไม่ได้บอกนะครับ อย่างเช่น เคยได้ยินว่ามีองค์กรอสังหาริมทรัพย์อย่างหนึ่งเนี่ยคือเขามีหลาย ๆ แผนกนะครับ แต่ละแผนกเนี่ยก็คือจะมี unit ย่อย ๆ ที่ทำฟังก์ชันงานเนี่ยคล้าย ๆ กันนะครับ ทีนี้ก็มีคนถามว่า เอ๊ไปตั้ง unit function อย่างเงี้ยซ้ำซ้อนกันในแต่ละแผนกก็มีแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันมันไม่ซ้ำซ้อนกันเหรอ สู้ตั้งอันใหญ่ ๆ อันเดียวอยู่ตรงกลาง แล้วก็ทุกคนมาเรียกใช้บริการอันนี้ในบริษัท ดีไหมจะได้ประหยัด ทางผู้บริหารบอกว่าโอ้ไม่เขาต้องการสร้างให้บรรยากาศให้มันเกิดการแข่งขันระหว่างทีม แข่งขันกันเองด้วยนะครับทำให้มันเกิดคึกคักเข้มข้นขึ้นนะครับ อย่างนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับว่าจะสร้าง competitive atmosphere ให้อยู่ในบริษัทอย่างไรนะครับ ถัดมานี้นะครับก็จะเป็นอธิบายคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับ ตัวแรกก่อนนะครับคือคำว่า proposition นะครับ อันนี้จะเป็นว่าข้อเสนอนะครับ จุดนำเสนอนะครับ สิ่งที่นำเสนอนะครับ เช่น proposition ของ Starbucks อย่างนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ ความขายบรรยากาศนะครับให้กับทางลูกค้านะครับ ไม่ใช่แต่เพียงกาแฟอร่อยอย่างเดียวครับ นี้เรามาลองยกตัวอย่างนะครับ ประโยคให้เห็นกันชัดๆ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อย่างอันแรกนะฮะ The government accepted their business proposition อันนี้ก็เป็นข้อนำเสนอแบบไหน ข้อนำเสนอทางธุรกิจนะฮะ เช่นบอกว่า เออ เนี่ยทางรัฐให้สัมปทานกับบริษัทเราสิเนี่ยเรานำเสนอมานี่แล้วจะแถม หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ฟรีเลยนะ จะไม่เรียกเก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ฟรีเลยนะ ลดแถมลดแลกแจกแถมอย่างงู้นอย่างนี้นะ คุ้มสุดๆ อันนี้ก็เป็น business proposition นะครับ ถัดมาอีกสักตัวอย่างหนึ่ง He put together an attractive proposition for the client ก็ไปเสนอกับทางลูกค้า เอ้ย คุณใช้บริการของเราอย่างนี้สิ แล้วคุณจะได้ประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้ สุดยอดของความคุ้มค่าคุณหาที่อื่นไม่ได้อีกแล้วนะ ซื้อกับของเราสิ คุณจะได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้พ่วงกันไปเลยนะ สุดยอดนะครับ อันนี้ก็เป็น proposition ของเรานะครับเป็น value ที่เรานำเสนอให้ลูกค้านะครับ ถัดมาอันนี้ง่าย position นะครับ position คำนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะรู้กันอยู่แล้วว่าแปลว่าตำแหน่งนะฮะ แต่ที่คนอาจจะไม่รู้ก็คือว่ามันเป็น verb ได้ด้วย ก็คือพอเป็น verb ปุ๊บก็คือเป็นการวางตำแหน่งนั่นเองนะครับ ลองดูตัวอย่างประโยคนะครับ The C E O wants to position her company as a top brand around the globe นะครับ ก็คือยกตัวอย่างแบรนด์ดังๆ อย่างเช่นเอ่อ Nike อย่างเงี้ยเขาก็ไม่โฆษณาหรอกครับ เรื่องเย็บรองเท้านะฮะเขาก็มีแบรนด์ image ของเขาแบบ Nike ก็มีอะไรฮะ just do it นะโฆษณาเป็น abstract เป็นนามธรรมนะฮะ อันนี้จะเป็น positioning ของเขานะครับ อ่า ถัดมาอีกสักประโยคนะครับ Police marksmen were positioned on the building's roof อ่าอันนี้ก็ position แบบวางตำแหน่งแบบวางตำแหน่งจริง ๆ เลยนะฮะ marksman หมายก็ก็ คนที่ยิงปืนแม่นนะฮะพลแม่นปืนอันนั้นนะฮะก็สมมติเราจำลองเหตุการณ์อย่างนี้แล้วกันฮะจะมีการประท้วง แย่งชิงตัวประกันนะฮะก่อนจะดำเนินการก็พล ทางตำรวจเขาก็วางตำแหน่งคนไว้บนหลังคาตึกนะฮะอย่างนี้ก็เรียกว่า position คนลงไปนะครับ ถัดมา ที่ผมจะ พูดอีก สอง ตัวนะฮะอยากให้จำเอาไว้ให้แม่นๆนะครับ จะได้ใช้ให้ถูกนะฮะมี สอง ตัวนี้ชอบใช้สลับกันประจำนะฮะ มี preserve กับ conserve นะครับ preserve นี่ถ้าเราพูดถึงก็คือว่า พยายาม รักษาให้มันคงสภาพเดิมไว้ให้มันอยู่ในแบบรอยรูปรอยเดิมๆนะให้ทรงคุณค่าดั้งเดิมเอาไว้ อย่างนี้เรียกว่า preserve นะส่วน conserve นี่คืออะไรครับ ก็คือการใช้สอยแบบรู้คุณค่านะครับ ใช้สอยอย่างประหยัด ใช้สอยอย่าง ฉลาด รู้แหละครับว่ามันต้องหมดไป แต่ว่าหมดไปแล้วให้มันเกิดประโยชน์เต็มที่ให้ได้มากที่สุด อย่างนี้เรียกว่า conserve นะครับ เดี๋ยวเรามา ลองดูตัวอย่างประโยคนะครับ ลองดู preserve ก่อน preserve ก็ ตัวอย่างแรกนะฮะ We want to preserve the character of the town while improving the facilities นะครับ ก็คือเขาบอกว่าอยากจะให้เมืองของเขาเนี่ยก็คือทรง character ทรงคุณค่าดั้งเดิมเอาไว้นะครับ เช่นแบบว่ามีโบราณเขาทำมาแบบนี้ก็คือทำไปมันจะได้อนุรักษ์เอาไว้ ตามแบบแผนดั้งเดิมนะฮะ แต่ก็ต้องมีความนำสมัยใหม่ด้วยนะฮะ เช่นมีเรื่องการจัดการการบริหารการจราจรมีอะไรไฮเทคอะไรเข้าไป แต่มันต้อง คุณค่าดั้งเดิมเนี่ยมันต้องคงไว้นี่ก็คือเรา preserve เอาไว้ ถัดมา Fashion companies always try hard to preserve their brand identities นะครับ อันนี้ก็คืออย่างผมบอกนะครับ ภาพลักษณ์ของยกตัวอย่างอย่างเช่นเบียร์สิงห์ภาพลักษณ์เขาเป็นยังไงก็โฆษณา เพื่อที่จะ preserve ภาพลักษณ์ของเอาไว้ ของเขาไว้อย่างนั้นนะฮะ มองดูตลาดเบียร์ลีโอมันก็เป็นแบบหนึ่งนะฮะไฮเนเก้นมันก็เป็นแบบหนึ่งนะมี identity ที่เขาต้อง preserve เอาไว้นะครับ ถัดมาอีกตัวอย่างนะครับ We must uh, make an effort to preserve our forest นะครับไม่ใช่เรื่อง preserve เรื่องนามธรรมอย่างเดียวนะครับ ก็ preserve รูปธรรมก็ได้นะฮะ สิ่งของเช่นอย่างกรณีนะฮะ preserve a forest ก็คือสงวนรักษาป่าไว้นะฮะให้มันอยู่แบบเดิมๆนะถัดมาลองดูตัวอย่าง ประโยคของ conserve นะฮะเหมือนอย่างที่ผมบอกไปตะกี้ก็คือ ใช้ต้องใช้แน่นอนแต่ใช้ให้ฉลาดนะฮะใช้ ให้มีคุณค่าสิ้นเปลืองน้อยที่สุดนะครับ The government asked the people to conserve water นะฮะก็คือให้ใช้น้ำให้ใช้สอยน้ำอย่างประหยัดนะครับ ถัดมานะฮะ to conserve electricity we are cutting down on our heating นะอันนี้ก็จะเป็นประเทศตัวอย่างเป็นประเทศของเมืองหนาวนะฮะท่านก็ทราบดีอยู่แล้วเวลาจะ ให้ความร้อนให้ความร้อนเนี่ย ในบ้านเรือนในตึกอะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบเปลืองไฟมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องออทำให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ไม่ให้มันเปลืองไฟฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง preserve เทียบกับ conserve นะครับหวังว่าท่านคงจะใช้เป็นแล้วนะครับ ถัดมา ต่อ competitive advantage นะครับ คุณจี๊ดก็ยังยกตัวอย่างอีกนะครับ บอกว่าคนพูดถึงกันบ่อยๆนะครับ บอกว่า work from home work from everywhere work from anywhere นะครับ อันนี้เราไม่ได้หมายถึงว่าอยู่นอกออฟฟิศแล้วก็พูดผ่านวิดีโอแค่นั้นนะฮะมันควรจะคิดให้ลึกกว่านั้นนะฮะ ในเมื่อคุณ work from anywhere แล้วเนี่ย คุณจะ deliver more ได้อย่างไรนะครับอ่าก็จะกับแบบ ทำผลงานให้ได้มากขึ้นได้อย่างไรนะครับ เขาอยากให้คิด ให้ลึกนะครับ ทำไมนะครับ เพราะว่าคุณ work from home หรือว่า คุณ work from anywhere เนี่ย หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคุณประหยัดเวลาเลยนะครับ เพราะว่าคุณไม่ต้องเดินทางเข้ามาออฟฟิศ เวลาที่คุณ ประหยัดได้เนี่ยคุณเอาไปทำอะไรได้ครับ คุณ มี time management ที่ดีขึ้นได้นะครับ คุณเอาเวลาไปเรียนรู้มากขึ้น คุณใช้ทำงานได้มากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาบนท้องถนนนะครับ ก็ ทำไงฮะ ก็ต้องมี self discipline หรือการมีวินัยในการควบคุมตัวเองนะครับ วินัยควบคุม ตนเองนะ อันนี้ก็เรียก self discipline นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นส่วนร่วมนะฮะ หรือว่า contribute เพื่อทำให้เกิด competitive advantage ได้นะครับ ก็คือทำให้มีความได้เปรียบในการแข่งขันมากขึ้นนั่นเองนะฮะ โยงไปสู่ competitive advantage อย่างนี้นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ท่านก็บอกเองบอกว่า work from anywhere เนี่ย อาจจะหมายถึงว่า work from store ก็ได้นะฮะ คน ผู้จัดการหรือว่า team leader เนี่ยคือไม่ต้องมาเข้าออฟฟิศนะฮะ ไม่ต้องมาเก้าโมงเช้า แล้วก็ไปที่ร้าน เอส แอนด์ พี ได้เลยนะฮะ ตามตัวอย่างของคุณจี๊ดไปนั่งสังเกตดูเลยว่าเฮ้ยลูกค้าเขาอ่านี่แกจะใช้คำว่า learn หรือ observe ไปสังเกตดู เอ๊ะเขาหยิบของชิ้นนี้ทำไมมันหยิบแล้วมันลำบากเหลือเกิน เออทำไมเราไม่ทำ packaging ให้มันดีขึ้น เอ๊ะ หรือเขาหยิบของอันนี้คู่กับอันนี้ประจำเลย ทำไมเราไม่วางไว้ใกล้กันนะครับ อ่า หรือว่า เอ๊ะ คนซื้อสิ่งนี้แล้วก็ต้องวิ่งไปข้างนอกเพื่อไปซื้อสิ่งนี้อีก เออทำไมเราไม่ลองนึกถึง Product ใหม่ๆ ที่เราเอาจะ นำนำเอามาวางนำเสนอได้นะครับ มีอันนึงผมข้ามไปนิดนึง เช่นตะกี้แกบอกว่า เออเนี่ยคุณไม่ต้องรีบวิ่งเข้ามาออฟฟิศตอนเก้าโมงแล้วนะ ภาษาอังกฤษจะมีสำนวนอันนึง for what นะฮะ อันนี้เขามักจะใช้ย้อนถาม เช่นคุณเห็น คุณเห็นคนทำอะไรตลกตลกอยู่เนี่ย ลูกน้องคุณเนี่ยคุณอยากจะเข้าไปเตือนนะคุณจะบอก for what เออเนี่ยอันนี้คือทำไปเพื่อหรือทำไปทำไมนะฮะเพื่อได้ กระตุกหรือกระตุ้นให้เขาใช้ความคิดนิดหนึ่งนะครับ ให้เขารู้ตัวนะฮะ